มหาเจดีย์เสียดฟ้าเจ้าแม่กวนอิมพันมือ ก่อนชมคลิปทุกครั้งอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ อลังการมหาเจดีย์เสียดฟ้าตระการตาเจ้าแม่กวนอิมพันมือที่ตำหนักพระแม่กวนอิม มีคนไทยจำนวนไม่น้อยที่นับถือบูชาเจ้าแม่กวนอิมซึ่งนอกจากเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อันเป็นความเชื่อเฉพาะส่วนบุคคลแล้วองค์เจ้าแม่กวนอิมยังมีแง่งามทางศิลปะที่น่ายนเป็นอย่างยิ่งนั่นจึงเป็นที่มาของการเดินทางไปสักการะชื่นชมองค์เจ้าแม่กวนอิมที่ตำหนักพระแม่กวนอิมซอยโชคชัยสี่ที่แม้ยังไม่ใกล้ถึงตำหนักดีก็มองเห็นเจดีย์องค์โตตั้งตระหง่านต้อนรับผู้ที่มาเยือนเจดีย์อันสุดอลังการองค์นี้มีชื่อว่าพระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าหมื่นพระองค์เป็นพระมหาเจดีย์ที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความสูงถึง ยี่สิบเอ็ด ชั้นตามประวัติเล่าว่าเมื่อหลายพันปีก่อนองค์พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์หรืออวโลกิเตศวรได้เคยเสด็จมาตั้งโพธิจิตที่สร้างพระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าหมื่นพระองค์เพื่อถวายเป็นพระพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าณสถานที่แห่งนี้ส่วนสาเหตุที่พระองค์ทรงเลือกสถานที่แห่งนี้เนื่องจากเป็นเล่งเท้าแปลว่าหัวมังกรที่มีมังกรเฝ้ารอรักขาอยู่และตรงจุดที่สร้างพระมหาเจดีย์เป็นส่วนหัวของพญามังกรดังนั้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จึงได้เริ่มก่อสร้างพระมหาเจดีย์แห่งนี้ด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนจนในที่สุดก็แล้วเสร็จในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สำหรับพระมหาเจดีย์แต่ละชั้นนั้นจะมีรูปวาดกิจกรรมฝาผนังเรื่องราวต่างๆทางพระพุทธศาสนาเช่นที่ชั้นบนสุดก็จะเป็นประวัติของพระพุทธเจ้าประวัติเจ้าแม่กวนอิมชั้นถัดๆลงมาก็จะเป็นประวัติเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าหลายๆเรื่องหลายๆรูปแบบประวัติพระพิฆเนศและรูปปั้นเคารพต่างๆเป็นต้นและด้านบนสุดของพระมหาเจดีย์เป็นที่ประดิษฐานหากมองจากด้านนอกจะเห็นลูกแก้วสารพัดนึกติดกระจกรอบด้านสีทองอารามนอกจากนี้ทั้งพระมหาเจดีย์ยังมีพระพุทธรูปพระพุทธเจ้ารวมหนึ่งหมื่นพระองค์ซึ่งก็เป็นที่มาชื่อพระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าหมื่นพระองค์นั่นเองเมื่อทุกคนได้เข้าไปในพระมหาเจดีย์ก็รู้สึกถึงความสงบร่มเย็นขึ้นทันทีและเบื้องหน้าก็เป็นที่ประดิษฐานพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมพันเนตรพันกรมีพระพักตร์ยี่สิบหน้าแกะสลักจากไม้จันหอมจากเมืองจีนปิดด้วยทองคำแท้สูงถึงแปดเมตรกับอีกสามสิบเซนติเมตรประดิษฐานอยู่ทั้งสี่ทิศจำนวนสี่องค์ในการตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ต่อพระแม่กวนอิมพันเนตรพันกรทั้งสี่ทิศสี่องค์นั้นเพราะมีความเชื่อว่าจะสมหวังดังปรารถนา สำหรับบริเวณชั้นสองแห่งนี้ซึ่งใช้ล้อเกวียนมาทำเป็นพื้นมหาเจดีย์รอบๆก็มีถังโอมณีแปะหมี่หงหรือคาถาหัวใจพระแม่กวนอิมจำนวนหนึ่งร้อยแปดใบให้ได้สวดและสะเดาะเคราะห์เสริมบารมีให้กับตนเองโดยเรื่องราวบนถังโอมานีแปะหมี่หงแปดสิบสี่ใบเป็นเรื่องราวการแปลงกายของพระแม่กวนอิมส่วนอีกยี่สิบสี่ใบเป็นคาถาหัวใจนอกจากนี้รอบๆองค์เจดีย์ชั้นนอกถัดจากถังโอมณีแปะหมี่หงยังประดิษฐานพระพุทธรูปปางประธานพรรวมทั้งพระมหาเจดีย์แล้วมีหนึ่งร้อยแปดองค์ซึ่งมียี่สิบเอ็ดองค์ที่อยู่ชั้นบนสุดส่วนที่เหลืออยู่ชั้นที่สองแห่งนี้ในส่วนของชั้นใต้ดินเป็นสถานที่ที่ไหว้พระประจำปีเกิดสิบสองราศีเพื่อเสริมดวงในปีเกิดของตนเองนอกจากนี้ชั้นใต้ดินก็ยังเป็นที่เก็บรวบรวมสิ่งของอีกมากมายที่มีผู้มาบริจาคและทิ้งเอาไว้เช่นจานชามรูปปั้นรูปแกะสลักต่างๆเป็นต้นเมื่อได้กราบไหว้ขอพรพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์ทั้งสี่ทิศหมุนถังโอมณีแปะหมี่หงครบหนึ่งร้อยแปดใบและไหว้พระประจำปีวันเกิดแล้วก็ได้เวลาออกลาดตระเวนรอบพระมหาเจดีย์ที่ร่มรื่นไปด้วยไม้ประดับและสวนหินล้านปีแบบจีนเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยในบริเวณสวนหินมีรูปปั้นรูปแกะสลักมากมายคาดคะเนจากสายตาก็น่าจะนับพันเลยทีเดียวโดยรูปปั้นรูปสลักทั้งหมดนี้เป็นสีขาวดูสวยงามเป็นสง่าและสะอาดตาเป็นอย่างยิ่งรูปปั้นรูปสลักต่างๆนี้บ้างก็จะสลักจากหินอ่อนบ้างสลักจากหินแกรนิตอาทิรูปปั้นพระแม่กวนอิมหนึ่งร้อยแปดปางทำจากหินอ่อนรูปปั้นสิบแปดอรหันต์รูปปั้นแปดเซียนรูปปั้นเทพเจ้าสี่ทิศรูปปั้นเง็กเซียนฮ่องเต้รูปปั้นเทพเจ้าเก้าพระองค์และรูปปั้นพระแม่กวนอิมเทพและเซียนต่างๆอีกมากมายจนนับไม่ถ้วนสำหรับฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นที่ตั้งของตำหนักพระแม่กวนอิมบริเวณภายในตำหนักของพระแม่กวนอิมนี้เป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นพระแม่กวนอิมปางประทานพรพระหัตถ์ซ้ายทรงดอกบัวพระหัตถ์ขวาทรงแจกันคว่ำเพื่อประทานน้ำทิพย์ประทับยืนบนคางคกสามขาอันเป็นสาวกซึ่งคางคกนี้เดิมเป็นมนุษย์ชื่อหวดแซ่อึ้งเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยมหาศาลแต่เดิมเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียวไม่ยอมทำบุญสร้างกุศลครั้นตายลงจึงมาเกิดเป็นคางคกเฝ้าทรัพย์อยู่ริมสระหน้าบ้านวันหนึ่งเกิดสำนึกในบุญทานการกุศลจึงได้ไปเข้าฝันภรรยาของตนให้เอาทรัพย์สินไปสร้างวัดสร้างเจดีย์แล้วตนเองแล้วตนเองก็ได้บำเพ็ญศีลภาวนาจนสำเร็จเป็นเทพเอียงเอียงใต้สื่อและได้ประวนาตัวเองรับใช้พระแม่กวนอิมและที่มีสามขาแสดงถึงความเป็นเทพเมื่อเห็นพระแม่กวนอิมประทับยืนอยู่บนหลังคางคกสามขาทุกท่านก็คงจะแปลกหูแปลกตาเพราะเคยเห็นแต่พระแม่กวนอิมประทับวัวและข้างๆองค์พระแม่กวนอิมก็คือเจ้าชายอังไฮหยี หรือพระสุทนกุมารศิษย์เอกของพระแม่กวนอิม ยืนพนมมือย่อเข่าด้วยท่าทีนอบน้อมอยู่ด้านซ้ายมือของพระองค์ท่าน ส่วนเบื้องหลังรูปปั้นพระแม่กวนอิมนั้นมีรูปปั้น สิบแปด อรหันต์ให้เราเราได้เห็นหน้าค่าตากันอย่างชัดเจนด้วย และรอบๆเก๋งของพระแม่กวนอิมยังมีระฆัง เก้าสิบเก้า ใบให้ได้ตีกันเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตมีชื่อเสียงโด่งดัง นอกจากนี้ภายในบริเวณตำหนักของพระแม่กวนอิมยังมีรูปปั้นรูปเคารพของเทพและเซียนอีกมากมายอาทิเช่น เก๋งพระศิวะ ซุ้มเทพเจ้าเก้าพระองค์ องค์นาจา เทพเอียงเอียงใต้ซือ ลูกแก้วสารพัดนึก ถ้าหากจะขอพรอะไรก็สมหวังดังชื่อของลูกแก้ว มีพระประจำวันเกิด หมอเทวดาหัวท้อเซียนซือ และอีกมากมาย ส่วนท่านใดที่อยากจะสวดมนต์ปฏิบัติธรรมที่บริเวณชั้นสามของตำหนักพระแม่กวนอิมแห่งนี้ มีห้องสวดมนต์ที่จุคนที่มักจะมาหาความสุขสงบใส่ใจได้เกือบ สองร้อย คน และยังมีรูปปั้นพระแม่กวนอิมทั้งเล็กใหญ่นับพันองค์ด้วย ถัดมาก็เป็นวิหารแปดเซียน หรือวิหารมังกรสูงห้าชั้น เหตุที่เรียกว่าวิหารมังกรนั้น เพราะด้านบนสุดเป็นชั้นที่ห้า บนหลังคาที่ปกคลุมสถานที่ประดิษฐานรูปเคารพแปดเซียน ซึ่งหล่อด้วยเรซินทาสีทองมีมังกรอันประณีตสวยงามถึง หนึ่งร้อยแปด ตัว ฝาผนังภายในมีรูปวาดพระพุทธเจ้าสามพระองค์ ได้แก่พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันและพระพุทธเจ้าในอดีตสองพระองค์ และยังมีพระแม่กวนอิมประทับสิงห์และเจ้าแม่กวนอิมประทับช้างด้วย รอบนอกบนกำแพงดาดฟ้ามีรูปปั้นพระแม่กวนอิมปางประธานพร สิบเจ็ด องค์ มองเหนือขึ้นไปด้านบนเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าสีทองอลามจากชั้นบนสามารถมองเห็นวิวของพระมหาเจดีย์ได้อย่างสวยงามอีกด้วย ขอแนะนำทุกท่านว่าหากใครจะมาเที่ยวกราบไหว้พระแม่กวนอิมที่นี่ที่ตำหนักพระแม่กวนอิมซอยโชคชัยสี่ก็ควรจะมีเวลามากๆสักหน่อย เพราะสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มีหลากหลายมุมที่เราได้สัมผัส และหากใครอยากได้ที่จะมาถือศีลทำสมาธิหลายๆวัน ที่นี่ก็มีที่พักเตรียมไว้ให้เพื่อความสะดวกสบาย ยังไงมาสร้างบุญสร้างกุศลในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้กันนะครับ กลับออกไปก็อย่าลืมทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ด้วยนะครับสำหรับตำหนักพระแม่กวนอิมนั้นตั้งอยู่ที่ เลขที่ สี่ทับสามสิบแปด หมู่ สิบ ถนนโชคชัย สี่ ซอย สามสิบเก้า แขวงลาดพร้าว เขตลาดพร้าว กรุงเทพ การเดินทางก็สามารถเข้าได้หลายทาง หนึ่งในเส้นทางที่สะดวกก็คือมาจากทางถนนลาดพร้าว เลี้ยวเข้าซอยโชคชัย สี่ แล้วตรงมาเรื่อยๆ ด้านซ้ายมือก็จะเจอกับโชคชัย สี่ ซอย สามสิบเก้า เลี้ยวเข้าไปก็จะเจอกับตำหนักพระแม่กวนอิมสามารถมาจอดรถได้ทางขวามือ และตำหนักเปิดทุกวันเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง ห้าสามเก้า หกสองสองแปด ศูนย์สอง ห้าสามเก้า หกสองสองแปด ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมทางช่อง Pen-Ta-Hug นิวส์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ ก็กดติดตามกันไว้นะครับ